รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษย์เพียรพยายามที่จะหาคำตอบแห่งการมีชีวิต เรามาจากไหน เราเกิดมาเพื่อสิ่งใด จะใช้ชีวิตให้มีความหมายได้อย่างไร ตายแล้วไปที่ไหน ศาสนาถูกสร้างและวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อไขปริศนาเหล่านี้ โดยแต่ละศาสนามีเนื้อหาและคำสอนที่แตกต่างกัน ศาสนสถานคือรูปธรรมอันแจ่มชัดของศรัทธาในศาสนา สำหรับชาวมุสลิม มัสยิดหรือสุเหร่า คือสถานที่ประกอบคุณงามความดี ถวายต่ออัลเลาะห์และสร้างมุสลิมที่ดีสู่สังคม ขณะเดียวกัน วัดคือศูนย์รวมศรัทธาของชาวพุทธ ที่ใดมีชาวพุทธ ที่นั่นจึงต้องมีวัด ไม่เว้นแม้แต่ที่สามจังหวัดสุดปลายภาคใต้ ดินแดนที่ศาสนาอิสลามอย่างรากลึกอย่างเข้มแข็งมาหลายร้อยปี ดังเช่นที่อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส
คนเริ่มสร้างวันนี้ก็คือ หลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อจันทร์ ชื่อหลวงพ่อจันทร์ สร้างประมาณร้อยกว่าปีแล้ววัดนี้ โดยหลวงพ่อจันทร์และ ชาวบ้านร่วมจัดสร้างขึ้น เดิมก็สร้างที่นี่ก็ วัดแรกก็วัดโบราณสถิต วัดที่สองก็วัดประดิษฐ์บุภา วัดที่สามนี้ประชนธารา เรือศูนย์กลางอยู่ในศูนย์กลาง เรียกวัดประชุมชนธารา ชนธารานี้เป็นที่ ชุมของสายน้ำเรียกวัดประชุมชนธารา ชื่อมาตั้งแต่นั้นหรือชาวบ้านเรียกตามพื้นบ้านวัดกลางประชุมของกลาง
วัดประชุมชนธารา มีอายุเก่าแก่มานานกว่า หนึ่งร้อย ปี ตั้งอยู่ที่บ้านควร ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส มีพระเทพศีลวิสุทธิ์ เป็นเจ้าอาวาส และเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทยในจังหวัดนราธิวาส และพื้นที่ใกล้เคียง ใช้เป็นสถานที่จัดงานสำคัญอยู่เสมอ
ก็แต่แรกทำนาแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ก็ทำสวน สวนยางแล้วก็สวนผลไม้ ปลูกผักปลูก ถั่วปลูกทุกอย่าง แล้วมาก็มาทำบุญนี่แหละเช้ามามาวัดค่ำก็มาสวดมนต์ทุกวัน ไม่เคยหยุดเลย อ่า ก็สามเดือนนี้ไม่เคยขาดนะนะอืมมันเข้าพรรษาไงถ้าว่าไม่เข้าพรรษาก็อาทิตย์ละครั้งวันพระ
บ้านอยู่ใกล้วัดนี่แหละค่ะ มาทำบุญบ่อย มาสวดมนต์ก็ทุกวันเข้าพรรษานี้สามเดือนตลอด มีกิจกรรมอะไรก็มา ทำบุญตักบาตรปีใหม่ สงกรานต์ มีอะไรกิจกรรมก็มามา ไม่เคยขาดเลยค่ะ ไม่เคยขาด
ทิวเขาสุไหงปาดี ทอดตัวยาวจากอำเภอสุไหงปาดี ไปจรดอำเภอสุไหงโกลก ก่อให้เกิดธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติ ปกคลุมด้วยป่าไม้และสวนยางพารา อุดมด้วยไม้มีค่า มีสัตว์ป่าชุกชุม และบางชนิดเป็นสัตว์ที่หายาก ในภาษามลายู สุไหงแปลว่าคลองหรือแม่น้ำ และปาดี หมายถึงข้าวเปลือก มีความหมายรวมกันว่า คลองข้าวเปลือก เพราะแต่ดั้งเดิมบริเวณที่ราบลุ่มสองฝั่งคลองที่ไหลผ่านพื้นที่อำเภอนี้เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวที่สำคัญ ชาวบ้านจะนำข้าวเปลือกล่องเรือไปตามลำคลองเพื่อขายให้กับท้องถิ่นอื่นๆ ลำคลองแห่งนี้จึงมีชื่อว่าคลองสุไหงปาดี ที่มาของชื่ออำเภอสุไหงปาดี ชาวสุไหงปาดีอาศัยกันอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน มีทั้งชาวไทยมุสลิม ซึ่งเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ และชาวไทยพุทธที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อดีต
สันนิษฐานว่าจากสุโขทัย พอหลวงพ่อไปเจอของสิ่งของที่เขานำติดตัวมานั้น เช่นกำไลแขนพวกนี้สิ่งเครื่องใช้ต่างๆนั้น ส่วนมาก น่าจะเป็น สมัยสุโขทัย ครั้งแรกก็มาอยู่ที่เขากง มารวมกันอยู่ที่นั่น แล้วก็แบ่งแยกกันเป็นสองสาย สายหนึ่งก็ไปทางอำเภอตากใบ และสายหนึ่งวันนี้ ย้ายมามาอยู่ที่ บ้านจวบ มาสร้างวัดที่นั่น มีย้ายจากบ้านจวบนั้นมาสร้างที่ ตังโงะ สร้างที่ตังโงะก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นพื้นที่ของ ไทยมุสลิมหมดแล้ว แล้วก็ทีนี้เขาเดินมา เขาบอกว่ามาตีผึ้ง มาตีผึ้งก็เลยมาเจอพื้นที่สวย ก็พากันมาอยู่ที่นาวัดโบราณสถิต ที่ติดต่อจากวัดประชนรานี้
ทุกวันพระหรือวันที่มีงานบุญ ชาวไทยที่นับถือพุทธศาสนาจะมารวมกันที่วัด
บ้านอยู่หลังวัดค่ะ ก็ ทำบุญที่นี่นั้นก็ เป็นกิจวัตรประจำวันเลยค่ะ ทุกเช้าหกโมงเช้าก็ พระบิณฑบาตที่บ้าน เราก็เป็นโอกาสนะคะที่ได้อยู่ใกล้วัด แล้วก็เราได้ทำบุญก็คือได้ใส่บาตรทุกเช้า พอถึงวันพระ ที่นี่เขาจะทำสังฆทานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก็ได้ทำบุญสังฆทานก่อนที่จะไปประกอบอาชีพหรือจะไปทำงานค่ะ แล้วก็ทุกวันพระเลยเป็นโอกาสของเราเพราะเราอยู่ใกล้วัด แล้วก็ภูมิใจดีใจได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธ นะคะได้ได้สืบทอดพระพุทธศาสนา เรื่องความรู้สึกกลัวกับเหตุการณ์ใช่ไหมคะก็ก็ก็ไม่มีค่ะ ก็ ด้วย เราเป็นคนที่นี่มาแต่กำเนิดบรรพบุรุษก็อยู่ที่นี่ ทีนี้ก็สมัยเรียนประถมเราก็อยู่ด้วยกันด้วยด้วยดีค่ะ แต่พอมาเหตุการณ์มันก็มีบ้างนะคะเราความระแวงไม่ไว้ใจ ก็มีมีเหมือนเหมือนกับทั่วๆไปที่อื่นนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ที่นี่นั้น ที่วัดนี้โดยเฉพาะวัดนี้นั้นจะล้อมล้อมด้วย ชุมชนไทยพุทธนะคะทั้งสามสี่ห้าหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือคือจริงใจต่อกันค่ะ
บทบาทของวัดประชุมชนธารานอกจากจะเป็นสถานที่สำหรับจัดงานพิธีหรือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยพุทธแล้วยังเป็นศูนย์กลางทางสังคมและวัฒนธรรม ของชาวบ้านอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการจัดให้มีตลาดนัดวัดประชุมชนธารา
ตลาดนี้หลวงพ่อตั้งขึ้นมา ให้คนได้นำสิ่งของมาขาย ตลาดชุมชนก็มีไทยพุทธไทยมุสลิมมาขายอยู่เป็นประจำ ไทยมุสลิมก็ได้มาพบกันเป็นประจำ นี่ทำให้เกิดความ สามัคคีกันขึ้น คือไม่แบ่งแยก ก็เข้าใจซึ่งกันและกัน นี่ว่าได้ประโยชน์ คือเก็บ ค่า กวาดขยะพวกนี้นะรักษาความสะอาดไม่ได้ คือใครที่ของมาขายมากก็ กรรมการก็เก็บอยู่ เก็บมากหน่อยใคร คราวนี้หน่อยก็บางทีก็ไม่ได้เก็บมี คือต้องให้ เขาได้มาขายของมีรายได้ของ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 ชาวบ้านนั่นเองไม่ได้หวังอะไร นี่เกิดโควิดขึ้นก็หยุดไป เขาก็จะ มีรถติดต่อกันขึ้น ก็มาชุมนุมกันมากก็เลยก็หยุดพักไปก่อน ยังได้เปิด
อ๋อมาขายที่นี่ทุกวันเลยค่ะพี่ตอนสักประมาณออกประมาณบ่ายสอง มาขายที่นี่ทุกวันบ่ายสองวันละยี่สิบตัวเมื่อก่อนมีเยอะแต่ตอนนี้พอว่าช่วงโควิดก็ไม่มีเลยค่ะพี่มีก็นิดหน่อยแต่เมื่อก่อนนั้นมีพวกแม่ค้ามาจากนาราบ้างมาจากโกลกบ้างมาขายเสื้อผ้ามาขายมีพวกปลาสดปลาทะเล พวกผักพวกของหลากหลายอะค่ะก็ก็คือว่าเป็นกันเองไม่ใช่ว่าแบ่งแยกเหมือนว่าเออมุสลิมตรงนี้ไทยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ก็แบ่ง ตั้งเต็นท์ติดติดรวมรวมกัน ค่ะไม่ได้แบ่งแยกกัน ค่ะ
นอกจากชาวบ้านทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมแล้ว ปัจจุบันนี้ที่อำเภอสุไหงปาดียังมีกลุ่มผู้มาใหม่ ที่เข้าอยู่ แต่พวกเขามิได้มาเพื่ออยู่อาศัย หากแต่มาเพื่อเป็นผู้พิทักษ์
ทหารจะมา ประจำแล้วก็มาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเกี่ยวกับจอดรถอะไรอย่างนี้ดูแลความปลอดภัยให้ แม่ค้าในตลาดนั้นนะคะก็รู้จักกับทหาร เพราะมาจากไกลๆแล้วก็ถามเขาอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อบอุ่นใจค่ะตอนนั้นค่ะ
นี่คือภาพสะท้อนถึงความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่ผู้คนอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายและความแตกต่างอย่างกลมกลืน พ่อค้าแม่ค้าและผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของ มีทั้งผู้ที่นับถือศาสนาพุทธและอิสลาม เสียงพูดคุย รอยยิ้ม การแลกเปลี่ยนน้ำใจไมตรีซึ่งกันและกัน คือสะพานที่จะนำไปสู่ภาพแห่งสันติสุขในอนาคต
มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ให้มีคุณธรรมนั่นแหละ ใช้หลักศาสนาให้มีคุณธรรมนะ เมตตาต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไอ้ความทุกข์ความร้อนเนี่ยพยายามช่วยเหลือกัน ที่สามารถช่วยเหลือจุนเจือกันได้ อย่างระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมนี่ก็พยายามเน้นเรื่องความสามัคคีกันปรองดองนั่นแหละ แล้วก็ก็อยู่ได้ เกิดความสงบไม่มีแตกแยก
จังหวัดนราธิวาสมีวัด เจ็ดสิบสี่ แห่งในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนา ชาวไทยพุทธต่างรวมกันที่วัดเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันดังที่เคยเป็นมาแต่อดีต แต่ที่วัดอุไรรัตนาราม ตำบลบาเจาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใจกลางพื้นที่เหตุการณ์ไม่สงบ การทำกิจกรรมทางศาสนามีรูปแบบที่แตกต่างออกไป ด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย
สมัยแต่ก่อนเนี่ยมีพระอยู่รูปเดียว รูปเดียวแล้วก็เดินบิณฑบาตเพียงรูปเดียว นี่การเดินบิณฑบาตเนี่ย สมัยแต่ก่อนมันยังไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไร เขาก็เดินบิณฑบาตทุกวันทุกวันทุกวันตามกิจวัตรของสงฆ์ ปรากฏว่า มีอยู่หลายครั้งที่ถูกเอ่อลอบทำร้าย ลอบลอบยิงลอบฆ่า ทีนี้พอพระช่วงหลังๆรุ่นรุ่นหลังๆมาปั๊บก็เลยปรับเปลี่ยนการวิธีไปออกบิณฑบาตใหม่ ก็โดยการที่ว่าก่อนจะไปบิณฑบาตก็ แจ้งทางหน่วยงานข้าราชการทางตำรวจ ว่าวันนี้เราจะออกบิณฑบาตนะวันนี้วันนี้เพราะว่า จะไม่สามารถที่จะออกบิณฑบาตได้ทุกวัน เพราะว่าที่ออกไปบิณฑบาตไม่ได้ทุกวันเพราะว่ามันก็ห่วงอันตรายของพระ ห่วงอันตรายของบรรดาญาติโยมก็ปรับตัวก็คือว่า เราพยายามที่จะ ไม่ออกไปข้างนอกมากเกินไป ให้พยายามที่เก็บตัวที่นี่แต่ถ้าจะออกไปข้างนอก หรือจะไปทำกิจกรรมอะไรธุระสำคัญเนี่ยก็ต้องแจ้งหน่วยงานทหารพรานบ้างทหารทหารทั้งสองฝ่ายว่าเออจะไปออกทำธุระอะไรเงี้ยนะแล้ว ก็ รู้สึกว่าก็ก็เสียใจนะคือว่า ชาวพุทธเราก็ อยู่ตาม เขาเรียกว่าอยู่ตามพระธรรมวินัยคือพระสงฆ์ก็อยู่ตามพระธรรมวินัยก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครที่ไหน แต่ว่าความรู้สึกก็ว่า ไม่น่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะว่า ทางศาสนาพุทธเราเองก็ ไม่ได้คิดจ้องทำร้ายใครไม่แค่ไม่ได้คิดที่จะไปทำลายใครอยู่แล้ว
เมื่อถึงวันงานบุญ ชาวไทยพุทธในชุมชนที่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่ ข้าราชการในท้องถิ่น รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสันติสุข ที่ตั้งค่ายอยู่ในเขตวัดอุไรรัตนาราม ทุกคนจะร่วมกันประกอบพิธีทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พร้อมทั้งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับประชาชน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารและฝ่ายปกครองที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ล่วงลับไป อันเกี่ยวเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบ
ผมสิบเอ็ดพฤศจิกาสองสี่เก้าเจ็ดมาอยู่บาโจะเนี่ยบ้านอะไรอยู่ที่บาโจะหมดแล้ว ทางทางข้ามน้ำตกบาโจะนะ ตรงนั้นมีไตรพุทธอยู่สามสี่บ้านมีไม่กี่คนคือที่บาโจะตายกับออกครับ ตายกับออก คือคือข้าวไม่ค่อยมีออกเยอะ ที่ที่ที่นี้ที่ที่ที่มีที่มีอยู่เนี่ยพวก พวกดั้งดั้งเดิมเดิมแหละ พวก พวกดั้งเดิม แบบนั้นเลย ตอนเช้าเช้าก็ซื้อกับซื้ออะไรของ โปตงโกปอะไรมามาถวายวัดมาก็ช่วย คือพระ พระต้องการนู้นต้องการนี้ผมก็จัดการไปซื้อให้พระมานะ ถามพระพระว่าท่านต้องการอะไรบ้าง ต้องการนู้นตรงนี้ผมไปซื้อมาให้ แต่ว่าต้องผมเสี่ยงตรงนี้แหละ คือพูดถึงกลัวกลัวแต่ผมแบบว่าผมทำใจได้ คือเราไม่ถึงที่ตายเราก็ไม่ตาย ผมเอาผมเอาแบบนั้นถือว่าพระพุทธเจ้าไม่ถึงที่ไม่ไม่ไม่เป็นไร แต่ว่าเราถือว่าเรามาเรามาทำความดี มัน
หลักความเชื่ออันประเสริฐที่สุดของพุทธศาสนาคือการเชื่อในพระรัตนตรัย การเวียนเทียนในแต่ละรอบคือการตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ การเวียนเทียนโดยสามัญทั่วไปมักกระทำกันในยามค่ำคืน แต่หลายปีที่ผ่านมานี้ ชาวพุทธที่นี่ จำเป็นต้องเวียนเทียนกันในเวลากลางวัน
ก็ไม่มีอะไรเวียนตรงนี้ก็ พอเสร็จก็ ท่านคุยคุยนิดหน่อยก็กลับกันแบบนั้นแหละเพราะว่ากลางคืนชาวบ้านก็ไม่กล้ามา ไม่ไม่กล้ามา
คือการเวียนเทียนกลางวันเนี่ย ก็คือแม้ว่าจะดูเหมือนว่า ไม่ถูกตามหลักของศาสนาที่ว่าปกติเขาจะต้องเวียนเทียนกลางคืนใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยในในดินแดนสามสามชายแดนใต้เนี่ย มักจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ฉะนั้นแล้ว การปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนที่จะ เวียนเทียนหรือทำกิจกรรมทางศาสนาเนี่ย ก็เพื่อความปลอดภัยของพระสงฆ์และก็ญาติธรรมต่างๆซึ่งซึ่งซึ่งเขามา ร่วมทำบุญ นั่นเอง ก็จะมีหน่วยงานทั้งส่วนสองสองหน่วยงานคือทหารพรานทั้งสองแล้วก็หน่วยงานเขาเรียกว่าหน่วยงานสาธารณสุข ช่วยช่วยดูแลความปลอดภัยให้ตลอดเวลา จนกว่ากิจกรรมจะเสร็จสิ้นลงจะดูแลทั้งทั้งสี่มุมเลยสี่มุมของวัด ในขณะที่ บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่เขามาร่วมกิจกรรมเนี่ย เขาก็เขาเขาก็จะเห็นเลยว่าทหารเนี่ยให้ความคุ้มครองอย่างดี ให้ให้การดูแลที่ดีมาก
ดวงพักเมตตาขององค์พระปฏิมา เสียงธรรมเทศนา ชายผ้าจีวรอันสมถะ คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยพุทธให้อยู่ด้วยสติ ขณะเดียวกันก็ประโลมจิตใจของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ห่างไกลบ้านเกิด แม้ว่าที่อำเภอบาเจาะจะมีชาวไทยพุทธหลงเหลืออาศัยอยู่ในพื้นที่ไม่มากนัก แต่พวกเขายังมุ่งมั่นสืบสานวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมาแต่ดั้งเดิม แม้ชาวมุสลิมในท้องที่เองก็เคารพในประเพณีของผู้ต่างศาสนา และยอมรับในความเชื่อที่แตกต่าง
เราคบค้าสมาคมกับพี่น้องไทยพุทธกับพี่น้อง ชาวจีนในตลาดบาเจาะนี้มานานพอสมควรนานมากตั้งแต่เล็กเพราะว่าผมเป็นผู้นำที่นี่ก็เกิดที่นี่และก็เคยคบกับเพื่อนๆที่เกิดในตลาดบาเจาะนี่นานกับพี่น้องที่เป็นชาวพุทธแต่ตอนนี้ก็แยกย้ายกันทำงาน ไปมีครอบครัวต่างๆนะครับเราอยู่กันเป็นยังไงณขณะนี้ ก็เราอยู่เหมือนเดิม ก็คือว่า เมื่อเรามีพี่น้องเรามุสลิมมีกิจกรรมมีกิจกรรมก็คืออย่างอย่างเช่น มัสยิดผมนี่ และก็ทุกมัสยิดของอำเภอบาเจาะนี่จะมีกิจกรรมเปิดหรือละศีลอดในเดือนรอมฎอน เราในอยู่ในตลาดบาเจาะนี้ทุกปีจะมีพี่น้องชาวจีนที่เป็น ชาวพุทธ ที่อยู่ในตลาดบาเจาะนี้เขาจะร่วมกัน แล้วก็ให้สิ่งของเพื่อแก้บวชแก้ศีลอดทุกทุกปีและไม่ใช่มัสยิดผมมัสยิดเดียว มัสยิดที่ล้อมรอบตลาดบาเจาะมีประมาณ สี่ห้า มัสยิด ก็พี่น้องเรามามาแจกจ่าย เมื่อพี่น้องเราจากชาวจีนถึงวันดีๆวันสำคัญของพี่น้องชาวจีนเราก็จะไปเยี่ยม กับ คณะคณะหนึ่งที่เราได้จัด ในเขตในเขตตลาดบาเจาะนี้ ให้สิ่งของเล็กๆน้อยๆที่เป็นกำลังใจ ในฐานะที่ว่าเราอยู่ที่มีความเชื่อและก็ประเพณีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันมันไม่ใช่เป็นสิ่งขัดขวาง มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่กีดกั้น เพราะว่า เป็นเรื่องของวัฒนธรรมและความเชื่อ แต่ เราอยู่ร่วมกันได้ เราไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นเราต้องเข้าใจว่าเป็นกรอบของแต่ละความเชื่อ เพราะฉะนั้นเรานี้มีมีกรอบของเราว่า อย่าไปบังคับบัญชาหรือเข็นให้เขานับถือศาสนาเรานะ เรามีกรอบเราจะต้องอยู่ให้สิทธิเสรีภาพ เหมือนกฎหมายเลยกฎหมายที่เกิดคือจะสร้างให้มนุษย์ว่าสิทธิเสรีภาพในการนับถือ อิสลามก็สอนอย่างนั้นและศาสนาอื่นก็สอนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นความรู้สึกถ้าคนเข้าใจในวิถีชีวิตรายวันนี่ ในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมนี่ถ้าคนเข้าใจจริง ย่อมมีความสุขถึงแม้ว่าจะมีแค่สองศาสนาห้าศาสนาหรือสิบศาสนาก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เข้าใจในจุดนั้น ถึงตลอดชีวิตก็จะมี เหมือนเหมือนว่าจะมีตัวอะไรบังคับให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับคน
ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า มนุษย์มีความแตกต่างกันโดยพื้นฐาน หากแต่ความแตกต่างนั้นไม่ใช่ข้ออ้างที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรง
เราจะต้องเข้าใจว่าวิถีชีวิต ระหว่าง เราเป็นมุสลิมกับนอนมุสลิมกับที่ไม่ใช่มุสลิมจะอยู่กันยังไงเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ขัดเราก็หยุด เราก็หยุดอะไรที่เราทำที่เขาไม่จะทำไม่ได้เขาก็หยุด เขาก็ไม่ได้ห้าม เขาปฏิบัติศาสนกิจของเขาเราก็ยิ้ม ก็เข้าใจเขาทำ เราก็ปฏิบัติศาสนกิจของเราเขาก็ยิ้มเขาก็เข้าใจที่เราทำ ต้องเข้าใจแบบนี้เพราะว่ากรอบเป็นกรอบชีวิตเป็นกรอบที่ศาสนากำหนด ไม่ใช่ว่า เขาทำอย่างนั้นเราไม่ชอบเราไปทำลายนะไม่ใช่กรอบของเราจะจะต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสุข
สิ่งที่จะอยู่ร่วมกันคือว่าเราทุกคน จะต้องมีความเมตตาต่อกันมีความเอื้อเฟื้อต่อกัน ความเมตตาเนี่ยเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ไปที่ไหนเราก็มีความสุขถ้าเรามีเมตตาต่อเขาถ้าเขาถ้าเราเนี่ยเห็นเขาทุกข์เราช่วยเขา เพราะว่าการช่วยคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ถ้าเมื่อวันหนึ่งเราตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มาช่วยเราเหมือนกัน แต่ถ้าเราคิดในแง่ร้ายกับเขา คนอื่นก็คิดแง่ร้ายกับเราเหมือนกัน ความปลอดภัยก็ไม่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะกราบไหว้พระรัตนตรัยหรือบูชาอัลเลาะห์ สิ่งที่ทุกศาสนาพยายามนำทางไปก็คือ การแสวงหาความหมายของชีวิตและการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ซึ่งชีวิตที่มีคุณค่าย่อมมาจากเป็นผู้ให้มิใช่ผู้ทำลาย ชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสันติสุข